มาเสริมทักษะการสังเกตกันนะครับ กับเล่มนี้ ซ่อนหาเสริม ไอ คิว ใต้ทะเล สองหมื่น โยชน์ไปกันเลย เอ๊ะ นั่นขวดอะไรอ่ะ มีจดหมายอยู่ข้างในด้วย ไปเปิดอ่านกันดีกว่า อืม เขียนไว้ว่ายังไงบ้างนะ
ยินดีต้อนรับนักเดินเรือผู้กล้าหาญทั้งหลาย ผมกัปตันนีโม ขอเชิญชวนทุกท่านไปหากุญแจจากทะเล เพื่อไขหีบสมบัติอันล้ำค่า ด้วยสุดยอดเรือดำน้ำนอติลุสลำนี้
โอเค เราลงไปข้างในเรือกันดีกว่า เร็ว โอ้โห กว้างมากๆ มีของเยอะแยะไปหมดเลย ของอะไรมั่งก็ไม่รู้ นี่คือห้องภายในเรือนอติลุส เอ๊ะ ภาพหนวดหมึกแปดภาพอยู่ไหนกันนะ ก่อนออกเดินทาง เราต้องหาพวงมาลัยเรือให้เจอก่อน น้องๆหาเจอไหมฮะ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ หาไม่เจอ หาเจอแล้ว ออกเดินทางกันเลย เย่เย่ เฮ้ย ลงไปหาหมวกดำน้ำที่หน้าตาไม่เหมือนใบอื่น โอ้ ใบไหนละเนี่ย เห็นเงาของฉลามตัวนั้นไหม มีตั้งหลายเงาเนี่ย เอ๊ะ เงาไหนกันแน่นะ น้องๆรู้ไหมฮะ เอ้ย น่ากลัวจัง ว่ายน้ำกลับเรือกันดีกว่า แย่แล้ว เชือกเส้นไหนพันใบพัดเรืออยู่นะ น้องๆช่วยผมหาด้วยครับ เอ๊ะ เส้นไหนกันแน่นะ หาเจอไหมฮะ ป้ายลูกศรอยู่ฝั่งโน้น ผมจะหาทางไปที่นั่นได้ยังไงนะ อืม จะไปทางไหนดีเนาะ โอ้โห เพดานถ้ำอย่างสูง บันไดก็มีตั้งหลายอันแน่ ผมต้องเลือกอันไหนครับ โอ้โห พายุพัดเรือประมงแตกเป็นหกส่วน ช่วยต่อซากเรือให้ถูกต้องที ช่วยด้วย เรือมีรอยรั่วตั้งสี่รูแน่ ผมต้องใช้แผ่นไม้ไปอุดไว้ ว่าแต่ผมต้องใช้แผ่นไม้อันไหนนะ โอ้โห น้ำไหลเข้าเรือใหญ่เลย เร็วเข้า จื๋ยเจ้าหมึกยักษ์มาแวว หนีเร็ว โอ้โห ตัวใหญ่มาก เราต้องสตาร์ทเครื่องเรือเพื่อหนีเจ้าหมึกยักษ์ แต่ต้องหาปุ่มสีแดงที่มีกากบาทให้เจอก่อน เจอไหมครับเด็กๆ เราต้องสละเรือแล้ว ว่ายน้ำหนีเร็ว แต่หีบสมบัติอยู่ไหนนะ ช่วยหาหน่อยฮะ พวกเราต้องไปแล้ว ถึงตาคุณต้องผจญภัยใต้ทะเล สองหมื่น โยชน์ เพื่อไขปริศนาพัฒนา ไอ คิว กว่า แปดสิบ ปริศนา และหากุญแจทั้งเจ็ดดอกที่ซ่อนอยู่ โชคดีนะ บายบาย ซ่อนหาเสริม ไอ คิว ใต้ทะเล สองหมื่น โยชน์ เดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกเล่มนะ ซ่อนหาเสริม ไอ คิว แปดสิบ วันรอบโลก ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท หาซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ